กับสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า เพื่อนพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีความคืบหน้าในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาทซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีพ่อพี่น้องนะครับสอบถามเขามาถามในช่องของเฮานะครับว่าเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเป็นเงินอีหยังนะครับและเป็นข่าวจริงหรือไม่ซึ่งกับผมนะครับก็ได้ไปตรวจสอบมาให้พ่อพี่น้องแล้วนะครับ สำหรับในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็มีการลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับและจะสิ้นสุดลงนะครับในวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และคนที่จะได้รับสิทธิ์นะครับในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาก็คือพ่อพี่น้องผู้ที่เดือดร้อนนะครับซึ่งก็สามารถลงทะเบียนได้ทุกกลุ่มอาชีพซึ่งจะหมดเขตลงนะครับในวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนเวลาเที่ยงคืนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยว่าข่าวสารที่กับผมมานำเสนอนะครับเป็นข่าวจริงหรือไม่เดี๋ยวกับผมจะวางลิงก์นะครับไว้ที่รายละเอียดของคลิปเพื่อให้พ่อพี่น้องนะครับสามารถกดลิงก์นั้นเพื่อเข้าไปอ่านข่าวสารฉบับเต็มกันได้เลยนะครับ และสำหรับลิงก์ในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยานะครับเดี๋ยวกับผมจะวางไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเพื่อพี่น้องก็สามารถกดลิงก์นั้นนะครับเพื่อเข้าไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาทกันได้เลยนะครับว่าวหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ โดยล่าสุดนะครับบริษัทมิสทีนและมูลนิธิดอกเตอร์อมรเทพดีโรจนวงศ์นะครับได้มอบทุนเพื่อเป็นการเยียวยาสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะครับด้วยวงเงินกว่า สิบ ล้านบาทเพื่อมอบให้ครัวเรือนละหนึ่งทุนนะครับโดยจะมอบเงินสดให้ครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทและกองยังชีพนะครับในมูลค่าอีก หนึ่งพัน บาทรวมเป็น สองพัน บาทนะครับโดยเปิดโอกาสในการลงทะเบียนนะครับจนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งจะสิ้นสุดเวลาในการลงทะเบียนนะครับเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาโดยจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับรอบแรกในวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และรอบที่สองนะครับก็จะประกาศรายชื่อในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เดือดร้อนนะครับและต้องการความช่วยเหลือนะครับก็สามารถแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ที่โชว์นี้นะครับเพื่อเข้าไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาหรือสามารถกดลิงก์นะครับที่กับผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเพื่อพี่น้องก็สามารถกดลิงก์นั้นนะครับเพื่อเข้าไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาก่อนวันที่สิบสี่สิงหาคมก่อนเวลาเที่ยงคืนได้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วนะครับก็จะเจอเมนูนะครับในการลงทะเบียนนะครับกรอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรในการรับกล่องพัสดุนะครับเพื่อพี่น้องก็อย่าลืมกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเพื่อในการรับเงินและรับพัสดุนะครับจะได้บ่มีปัญหาภายหลังนะครับเพื่อพี่น้องครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ